วิธีเด็กเลี้ยงควายครับ สมัยเด็กๆก็เคยเลี้ยงครับ ใหญ่มากก็ได้เลี้ยงคือเก่า ไอตัวสีขาวเนี่ยหมอนทองครับ ไอตัวดำๆอ่ะ ชื่อขนุนครับ เพศเมียทั้งคู่ครับ กินหลายๆลูกหละ แรงพาไปอาบน้ำเขาคอก ไอตัวสีขาวเพิ่งแท้งไปครับ คลอดลูกแท้ง คลอดก่อนกำหนด แต่ตัวดำมันยังไม่คลอดครับท้องอยู่ แต่ไม่รู้กี่เดือน ไม่ค่อยได้ปล่อยส่วนมากจะขังคอก เพราะไม่มีเวลาทำงานทุกวัน หยุดเฉพาะวันอาทิตย์ ถึงจะได้ปล่อยให้มันกินหญ้า วันนี้ลาไปหาหมอ เลยได้มาปล่อยให้มากินหญ้า เลี้ยงเลาะคลองประปาครับ อยู่ที่ไหนก็เลี้ยงได้ ถ้าใจมันรัก กินหลายๆดนๆจังสิได้ออกมา ข้าแต่นอนมันบ่อิ่มดอกนอนตม